เหยี่ยวนรกทะเลทรายโกวเล้งน.นพรัตน์ คนที่คุกเข่าตาย เจ้าชาติของปึงอุยและม้าของเอี้ยงกวงล้วนผูกอยู่ใต้ต้นไม้เหี่ยวโกรนริมสระน้ำที่แห้งขอดต้นหนึ่ง ปังฉักปานาผิวปราดไปตบคอม้าเบาๆแก้บังเหียนม้าออกจูงม้าทั้งสองตัวอ้อมไปยังหลังเนินทรายค่อนข้างต่ำเตี้ยอีกแห่งหนึ่ง พลันเกี่ยวเจ้าชาติล้มลงใช้ทรวงอกของตนเองกดหัวใจเจ้าชาติไว้ เจ้าชาติที่พยศดุร้ายยามอยู่ในมือมันกลับไม่มีเรี่ยวแรงต่อสู้ขัดขืนแม้แต่น้อย ขณะที่มันลงมือได้ปลายตาบอกใบ้ต่อเอี้ยงกวง นางก็ใช้วิธีเยี่ยงเดียวกันสยบม้าอีกตัวหนึ่งไว้ วิธีของทั้งสองรวดเร็วแน่นอนและได้ผล ยังได้ผลกว่าวิธีที่คนเสเพลผู้หนึ่งจัดการกับสตรีอีก ยามนั้นเสียงฝีเท้าม้าที่ห่างไปเคลื่อนใกล้เข้ามา จากนั้นเห็นคนและม้าขบวนหนึ่งควบขับเข้าดินแดนแห้งขอดแห่งนี้ ผู้คนขบวนนี้มีทั้งสิ้นสามสิบเจ็ดคนม้าโดยสารสามสิบหกตัวคนสุดท้ายไม่ได้ควบขับม้าหากแต่ขี่ลา คนผู้นี้ร่างอ้วนฉุสูงใหญ่แต่พาหนะที่ขับขี่กลับเป็นลาที่ทั้งผอมทั้งเล็กตัวหนึ่ง ลาแม้ผอมเล็กแต่ดูไปปราดเปรียวแข็งแรงแม้บรรทุกคนมีน้ำหนักปานนี้ยังสามารถติดตามม้าพุ่งผีที่เบื้องหน้าทั้งสามสิบหกตัวได้ คนแม้อ้วนฉุสูงใหญ่แต่ไม่มีท่วงท่าเหี้ยมหาญทรงอำนาจแม้แต่น้อยสวมใส่เสื้อผ้าอย่างลวกๆติดตามอยู่ด้านหลังผู้ขับขี่ม้าเร็วในอาภรณ์ใหม่เอี่ยมละออสะพายดาบยาวสามสิบหกคนคล้ายเป็นคนรับใช้ผู้ติดตามก็ปาน ที่น่าประหลาดคือผู้ขับขี่เหล่านั้นล้วนแสดงความเคารพต่อมันถึงกับหวาดหวั่นขาดเขลาอยู่บาง ผู้คนสามสิบหกคนหลังจากพลิกกายลงจากหลังม้าก็ยืนห้อยมือสำรวมอยู่สองฟากข้าง กระทั่งลมหายใจยังไม่กล้าระบายออกโดยแรง คนอ้วนฉุนั่งบนหลังลาเหลียวซ้ายแลขวาอยู่ครึ่งค่อนวันค่อยลงจากหลังลาช้าๆใบหน้าแดงเปล่งปลั่งดูไปสัตย์ซื่อทั้งถือมั่นสีหน้ายังแฝงแววมึนงงสงสัย มันเหลียวซ้ายแลขวาอีกครึ่งค่อนวันค่อยกวักมือต่อชายฉกรรจ์ร่างสูงใหญ่ผู้หนึ่งถามช้าๆท่านหมายถึงสถานที่นี้ ชายฉกรรจ์ร่างสูงใหญ่ตอบอย่างนอบน้อม ถูกแล้ว เราจำได้ว่าท่านคล้ายบอกว่าสถานที่นี้เป็นดินแดนเขียวชอุ่มแห่งหนึ่ง ถูกแล้ว คนอ้วนที่ขี่ลาถามว่า ดินแดนเขียวชอุ่มมีน้ำใช่หรือไม่ ถูกแล้ว น้ำอยู่ที่ใดเราไฉนไม่เห็นน้ำแม้สักหยดเดียว ชายฉกรรจ์ร่างสูงใหญ่ก้มศีรษะหน้าผากและปลายจมูกปรากฏเหงื่อโตเท่าเม็ดถั่วเหลืองผุดขึ้น เท้าทั้งสองเริ่มสั่นระริกกระทั่งซุ้มเสียงก็สั่นระริก เมื่อสามปีก่อนข้าพเจ้าผ่านที่นี้สถานที่นี้เป็นดินแดนเขียวชอุ่มจริงๆมีน้ำจริงๆคิดไม่ถึงตอนนี้กลับแห้งขอดแล้ว คนอ้วนที่ขี่ลาทอดถอนใจกล่าวว่า คิดไม่ถึงคิดไม่ถึงจริงๆมันพลันถามว่า ระหว่างนี้ท่านสบายดีหรือไม่ ชายฉกรรจ์ร่างสูงใหญ่ตอบว่าสบายดีอยู่ มีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยใดหรือไม่ ไม่มี คนอ้วนที่ขี่ลาทอดถอนใจอีกครากล่าวว่า อย่างนั้นเราคาดว่าท่านต้องคิดไม่ถึงว่าตนเองต้องตาย ชายฉกรรจ์ร่างสูงใหญ่พลันเงยหน้าขึ้นสีหน้าความจริงเปี่ยมแววหวาดหวั่นพรั่นพรึงแต่ตอนนี้พลันปรากฏรอยยิ้มขึ้น ตอนนี้มันยังยิ้มออกก็เป็นเรื่องที่ผู้คนคาดคิดไม่ถึงประการหนึ่ง คนอ้วนที่ขี่ลาก็รู้สึกเหนือความคาดหมายอดถามไม่ได้ว่า ท่านเห็นว่าน่าหัวเราะ ชายฉกรรจ์ร่างสูงใหญ่กล่าวว่าข้าพเจ้า ข้าพเจ้า มันยังแย้มยิ้มรอยยิ้มดูไปทั้งปิติทั้งลึกลับแต่ซุ้มเสียงเต็มไปด้วยความหวาดหวั่นพรั่นพรึง มันพลันคุกเข่าลง ขณะที่คุกเข่าลงคล้ายแย้มยิ้มอย่างปิติยินดีกว่าเดิม มันย่อมสังเกตเพลิงอำมหิตของคนอ้วนที่ขี่ลาออกมันกลัวแทบตายชัดๆกลับยังยิ้มออกมันยิ้มอย่างปิติยินดีชัดๆแต่พานกลัวแทบตาย ผู้ที่ปกติสมบูรณ์ผู้หนึ่งรับรองไม่เป็นเช่นนี้หรือคนผู้นี้ตื่นตระหนกจนวิกลจริตไปแล้ว พวกพ้องมันมองดูอย่างตื่นตระหนกสีหน้าความจริงตื่นเต้นสงสัยพลันปรากฏรอยยิ้มขึ้น เป็นรอยยิ้มที่ทั้งปิติยินดีทั้งลึกลับเช่นเดียวกับรอยยิ้มของชายฉกรรจ์ร่างสูงใหญ่ไม่ผิดเพี้ยน จากนั้นผู้คนทั้งสามสิบห้าคนล้วนคุกเข่าลง ขณะที่คุกเข่าลงคล้ายอย่างแย้มยิ้มอย่างปิติยินดีกว่าเดิม คนอ้วนที่ขี่ลาหน้าแปลเปลี่ยนไป เปลี่ยนเป็นตื่นเต้นสงสัยและประหวั่นพรั่นพรึง ขณะที่สีหน้ามันเริ่มเปลี่ยนแปลใบหน้ามันก็ปรากฏรอยยิ้มขึ้น เป็นรอยยิ้มที่ทั้งปิติทั้งลึกลับเช่นเดียวกับรอยยิ้มของผู้คนอีกสามสิบหกคน จากนั้นคนอ้วนที่ขี่ลาคุกเข่าลงอีกผู้หนึ่ง ผู้คนสามสิบเจ็ดคนพอคุกเข่าลงก็ไม่ขยับเคลื่อนไหวอีกไม่เพียงร่างรักษาท่วงท่าเดิมไว้ ใบหน้าก็รักษารอยยิ้มเช่นเดิมไว้ ผู้คนสามสิบเจ็ดคนแย้มยิ้มตลอดเวลาคล้ายล้วนเห็นเรื่องราวที่บันดาลให้พวกมันปิติยินดีประการหนึ่ง เอี้ยงกวงพลันกุมมือปึงอุ้ยมือของนางเย็นเฉียบและเปียกชื้นมือของปึงอุ้ยก็เช่นเดียวกัน ขณะที่เห็นผู้คนทั้งสามสิบเจ็ดคนยิ้มอย่างปิติยินดีเช่นนี้ทั้งสองไม่รู้สึกปิติยินดีแม้แต่น้อย กลับรู้สึกลี้ลับน่าสะพรึงกลัวอย่างบอกไม่ถูก ทั้งสองก็ไม่ทราบเป็นเรื่องราวใด แต่ในใจทั้งสองพลันบังเกิดความประหวั่นพรั่นพรึงอย่างบอกไม่ถูกประการหนึ่ง รัตติกาลอันยาวนานยังไม่ผ่านพ้นพระสุธามืดมิดวังเวงทั้งแถบผู้คนทั้งสามสิบเจ็ดคนยังคุกเข่ากับพื้นไม่เคลื่อนไหว ใบหน้ายังคงประดับด้วยรอยยิ้มเยี่ยงเดียวกัน แต่ตอนนี้กระทั่งรอยยิ้มของพวกมันดูไปก็ไม่ปิติยินดีอีก รอยยิ้มของพวกมันเริ่มชะงักค้างตลอดทั้งร่างพวกมันล้วนแข็งทื่อ ขณะที่พวกมันคุกเข่าลง พวกมันก็ตายแล้วพอคุกเข่าลงก็ตายแล้ว พวกมันตายในขณะที่คุกเข่าลงตายในขณะที่แย้มยิ้มอย่างปิติยินดีที่สุด พวกมันตอนตายไฉนแย้มยิ้ม พวกมันไฉนคุกเข่าตาย ปึงอุ้ยคิดถามปังฉักปานาเอี้ยงกวงก็คิดถามมีเรื่องมากหลายคิดถามไถ่ บนพื้นพระสุธาอันลี้ลับอำมหิตนี้หากยังมีคนผู้หนึ่งสามารถอธิบายเรื่องราวอันลี้ลับน่าสะพรึงกลัวเช่นนี้คนผู้นั้นต้องเป็นปังฉักปานา แต่ปังฉักปานาไม่เปิดโอกาสให้พวกมันถามไถ่ มันพลันล้วงขวดไม้ดำสนิทออกมาใบหนึ่งใช้นิ้วนางและนิ้วก้อยคีบจับขวดไว้ ใช้นิ้วชี้และนิ้วหัวแม่มือดึงจุกขวดออกเทยาออกจากปากขวดปาดใส่จมูกของม้าทั้งสองตัวเล็กน้อย ม้าทั้งสองตัวความจริงคิดขยับดิ้นรนพลันแน่นิ่งไม่ไหวติงอีก มันไม่เพียงไม่ให้ผู้คนส่งเสียงทั้งไม่ให้ม้าส่งเสียง ผู้คนที่หน้าเนินทรายทั้งสามสิบเจ็ดคนตายหมดสิ้นแล้วคงไม่ได้ยินซุ้มเสียงใดอีก ปังฉักปานาไฉนยังไม่กล้าส่งเสียงมันกลัวผู้ใดได้ยิน นี่เป็นเรื่องขบคิดไม่เข้าใจจริงๆปังฉักปานาไม่เพียงหนักแน่นเยือกเย็นมีหนำซ้ำยะโสทรนงทั้งเชื่อมั่นในตนเองและไม่พรั่นพรึงผู้ใด พวกพ้องบริวารมันต่างยอมรับว่าในโลกมีน้อยเรื่องที่สร้างความหวาดหวั่นพรั่นพรึงแก่มัน แต่ตอนนี้สีหน้ามันแปรเปลี่ยนไปดูไปยังหวาดกลัวกว่าปึงอุยและเอี้ยงกวงอีก เนื่องเพราะมันทราบเรื่องมากกว่าปึงอุยทั้งสองมากนัก ปังฉักปานาไม่เพียงทราบว่าคนเหล่านี้ล้วนถูกพิษ ทั้งยังทราบว่าพวกมันถูกพิษอิ่มเล้งวิญญาณภูตพรายซึ่งเป็นพิษที่น่ากลัวที่สุดพิษร้ายไร้สีไร้กลิ่นแพร่ออกไปโดยไร้ร่องรอย ผู้แพร่พิษลี้ลับเลื่อนลอยดุจวิญญาณของภูตผีปีศาจร้ายไปมาโดยไร้วี่แวว ไม่มีผู้ใดทราบคนแพร่พิษเป็นใครแพร่พิษด้วยวิธีใด และไม่มีผู้ใดทราบตนเองถูกพิษเมื่อใด รอจนรู้สึกว่าตนเองถูกพิษก็ไม่มีหนทางรอดแล้วพิษร้ายกัดกร่อนใบหน้าจนบิดเบี้ยวผิดสารรูปกล้ามเนื้อบนร่างเกิดการสั่นกระตุกจนร่างคุกเข่าลง วิญญาณภูตพรายที่แพร่พิษสังหารผู้คนทั้งสามสิบเจ็ดคนนี้ อาจยังอยู่ไกลนับพันลี้อาจบางทีอยู่ละแวกใกล้เคียงนี้ ไม่ว่ามันอยู่ที่ใดจะช้าเร็วต้องรุดมาตรวจดูผู้ที่ถูกพิษสังหารเช่นเดียวกับจิตรกรผู้หนึ่งหลังจากที่ทำงานละเอียดประณีตชิ้นหนึ่งสำเร็จลุล่วงอดรุดมาชมดูผลงานของตัวเองไม่ได้ แต่วันเวลาที่ผ่านมาไม่มีผู้ใดสามารถเห็นโฉมหน้าแท้จริงของมัน เนื่องเพราะมันต้องรอจนเป้าหมายของมันตายหมดสิ้นค่อยปรากฏกายขึ้น มีหนำซ้ำมันมักกำหนดให้เป้าหมายของมันตายในสถานที่รกร้างเปล่าเปลี่ยวน้อยครั้งจะมีผู้คนย่างกรายถึง ดินแดนเขียวชอุ่มที่แห้งขอดแห่งนี้ความจริงน้อยครั้งจะปรากฏร่องรอยผู้คน ตอนนี้ผู้คนทั้งสามสิบเจ็ดคนล้วนตายหมดสิ้นแล้ว ดังนั้นวิญญาณภูตพรายใกล้ปรากฏกายขึ้นแล้ว วิญญาณภูตพรายที่แท้เป็นผู้ใด เป็นบุรุษหรือสตรีเป็นชราหรือเยาว์วัย มันที่แท้เป็นคนหรือเป็นวิญญาณของภูตผีปีศาจร้าย ปังฉักปานาใจเต้นระทึกขึ้น มันทราบว่าหากแม้วิญญาณภูตพรายพบว่าที่นี้ยังมีคนมีชีวิต คนมีชีวิตนี้ก็ยากที่จะมีชีวิตสืบไปได้ รัตติกาลอันยาวนานใกล้ผ่านพ้นเสื้อผ้าที่ถูกเหงื่อยาเยียบไหลซึมจนเปียกชุ่มโชก ถูกลมยาเยียบเสียดกระดูกโชยพัดจนแห้งแล้ว ผู้คนที่คุกเข่าตายทั้งสามสิบเจ็ดคนยังคงคุกเข่าแน่นิ่งอยู่ใต้ท้องนภาสีเทาหม่นรอให้วิญญาณภูตพรายซึ่งแพร่พิษสังหารพวกมันมาชมดูพวกมันเป็นครั้งสุดท้าย ที่มาเป็นอันดับแรกไม่ใช่วิญญาณภูตพรายหากแต่เป็นนกตัวหนึ่ง เป็นนกแร้งที่กินศพ เป็นนกแร้งบินวนไปมา ท้องนภาสีเทาหม่นค่อยๆขาวโพลงค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีเดียวกับตาขาวของคนตาย นกแร้งที่บินต่ำพลันร่อนลงทิ้งลงบนร่างของผู้คนที่คุกเข่าตายผู้หนึ่ง ใช้จะงอยปากที่แหลมคมดุจสว่านเหล็กจิกใส่ดวงตาคนผู้นี้ นี่เป็นอาหารคำแรกของมัน มันขณะจะรับประทานอาหารเช้าอันโอชะมื้อนี้อย่างเต็มที่ สองปีกมันพลันสั่นกระตุกจนบิดเบี้ยว นกแร้งไม่สามารถคุกเข่าแต่นกแร้งตายได้นกแร้งพลันร่วงลงจากร่างผู้ที่คุกเข่าตาย พิษของวิญญาณภูตพรายกระจายไปยังเลือดเนื้อทุกสัดส่วนของผู้ตาย นกแร้งตัวนี้พอจิกกินเลือดของผู้ตายนกแร้งก็ถูกพิษตายไป ปึงอุ้ยรู้สึกทรวงอกอึดอัดอึดอัดจนแทบหายใจไม่ออก กระเพาะหดตัวคล้ายกระทั่งน้ำขมยังคิดอาเจียนออกมา ยามนั้นปึงอุ้ยได้ยินซุ้มเสียงประหลาดเสียงหนึ่ง เป็นเสียงสุนัขเห่า เสียงสุนัขเห่าไม่น่าประหลาด ตอนอยู่ในเมืองศรีวิไลดินแดนแถบกังหนำในหมู่บ้านชนบทที่สงบร่มรื่น จะได้ยินเสียงไก่และสุนัขเห่ากระชั้น ทุกวันปึงอุ้ยล้วนได้ยินเสียงสุนัขเห่าคิดไม่ฟังก็ลำบากยิ่ง แต่ที่ชายแดนอันเปลี่ยวร้างยามเช้าตรู่อันเย็นเยือกเช่นนี้ไม่ว่าผู้ใดก็คิดไม่ถึงตนเองจะได้ยินเสียงสุนัขเห่ายิ่งคิดไม่ถึงตนเองจะพบเห็นสุนัขตัวหนึ่ง ปึงอุ้ยเห็นสุนัขตัวหนึ่งที่มาเป็นอันดับสองก็ไม่ใช่วิญญาณภูตพรายหากแต่เป็นสุนัขตัวหนึ่ง เป็นสุนัขพันธุ์ปักกิ่งขนขาวบริสุทธิ์น่ารัก ขนหัวและหางล้วนปุกปุยตัวหนึ่ง ยามนั้นฟ้าใกล้สว่างแล้วค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีเดียวกับปลายจมูกของคนตาย สุนัขพันธุ์ปักกิ่งอันน่ารักส่งเสียงเห่าวิ่งปราดเข้ามาด้วยท่วงท่าอันคึกคักคล้ายสุนัขตัวโปรดของเจ้าของวิ่งเข้าสู่ห้องส่วนตัวของผู้เป็นนายมัน มันทราบว่านายผู้อ่อนโยนของมันรับรองไม่ดุด่ามัน ดังนั้นมันพอเห็นข้าวของทุกสิ่งก็กัดใส่คำหนึ่งพอเห็นรองเท้าปักลายดอกไม้ของผู้เป็นนายก็กัดใส่คำหนึ่ง น่าเสียดายที่นี้ไม่ใช่ห้องส่วนตัวของเสี่ยวเจี๊ยผู้สูงศักดิ์ที่นี้ทั้งไม่มีเสี่ยวเจี๊ยผู้อ่อนโยนและนุ่มนวลและไม่มีรองเท้าปักลายดอกไม้ ที่นี้มีแต่คนตาย ที่สวมใส่บนเท้าผู้ตายเป็นรองเท้าหนังสุนัขพันธุ์ปักกิ่งอันน่ารักยังคงกัดใส่คำหนึ่งแต่ไม่ได้กัดใส่รองเท้าหนังบนเท้าคนตายหากแต่กัดใส่ข้อเท้าคนตาย สุนัขพันธุ์ปักกิ่งอันน่ารักตัวนี้กลับกัดใส่ข้อเท้าคนตายคนละเขี้ยว คนตายไม่รู้สึกเจ็บปวดคนตายไม่มีปฏิกิริยาแล้วแต่เอี้ยงกวงรู้สึกเจ็บปวดใจเล็กน้อย นางเองก็เช่นเดียวกับดรุณีแรกรุ่นอายุ สิบแปด สิบเก้า ปีทั่วไป บังเกิดความชมชอบสุนัขพันธุ์ปักกิ่งอันน่ารักเช่นนี้ นางไม่อาจหักใจทนดูสุนัขน้อยที่น่ารักตัวนี้ถูกพิษสังหารเช่นเดียวกับนกแร้งที่กินศพตัวนั้น นางไม่อาจหักใจดูแต่ก็อดดูไม่ได้ ดังนั้นนางพบเห็นเรื่องประหลาดประการหนึ่ง สุนัขปักกิ่งตัวนั้นมิเพียงไม่ถูกพิษสังหารกลับเปลี่ยนเป็นคึกคักกว่าเดิมขี้เล่นกว่าเดิมคล้ายเพิ่งรับประทานอาหารโอชะซึ่งนายของมันป้อนให้กับมันคิดใช้วิธีอันน่ารักสนองตอบเพื่อสร้างความเบิกบานหรรษาแก่ผู้เป็นนายของมัน ดังนั้นเห่าไม่หยุดยั้งกระดิกหางไม่หยุดยั้ง จากนั้นมันได้ยินนายของมันเรียกหาว่า เสี่ยวเล่าโฮเสือน้อยรีบมาให้มารดาหอมเจ้า มันเป็นสุนัขน้อยตัวหนึ่งไม่ใช่เสือน้อย มารดาของมันก็ไม่ใช่สุนัขหากแต่เป็นคนผู้หนึ่ง เป็นบุคคลน่ารักผู้หนึ่ง นางผิวขาวผ่องเป็นยองใหญ่ตากลอกกลิ้งสุกใส ผมเผ้าดำขลับถักเป็นเปียเล็กๆ สิบเจ็ด สิบแปด เส้น เปียแต่ละเส้นล้วนใช้ด้ายแดงผูกเป็นเงื่อนรูปผีเสื้อ ในดินแดนกังหนำอันเขียวชอุ่มสดใส กลางเดือนสามซึ่งทิวทัศน์งามตระการมวลบุปผาบานสะพรั่งริมธารน้อยซึ่งอดีตหญิงงามไซซีนั่งซักผ้าท่านอาจพบเห็นดรุณีน่ารักเช่นนี้นางหนึ่ง แต่ในเวลาและสถานที่เช่นนี้ไม่ว่าผู้ใดก็คิดไม่ถึงตนเองจะพบผ่านบุคคลเช่นนี้ นางย่อมไม่ใช่วิญญาณภูตพรายไม่ใช่เด็ดขาด นางเป็นใครไฉนมายังสถานที่นี้ทั้งยังนำสุนัขพันปักกิ่งมาตัวหนึ่ง หากไม่ใช่ยังมีคนตายสามสิบเจ็ดคนคุกเข่ากับที่ เอี้ยงกวงต้องวิ่งออกจากเนินทรายไปสอบถามนาง แบ่งนมแพะในกระติกแก่นางชามหนึ่งสอบถามนางมีบ้านหรือไม่ยินยอมคบหาปึงอุ้ยเป็นสหายหรือไม่ แต่เอี้ยงกวงล้มเลิกความคิดนี้โดยเร็วมาดว่าไม่มีคนตายนางก็ไม่วิ่งออกไปเนื่องเพราะนางพบเห็นบุคคลที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าคนตายผู้หนึ่ง เป็นคนสวมใส่ชุดขาวสะอาดปรากฏขึ้นที่ด้านหลังดารุณีน้อยถักเปียเล็กๆ สิบเจ็ด สิบแปด เส้นดุจวิญญาณภูตพราย ซึ่งความจริงมันไม่อาจนับเป็นคนขี้ริ้วอัปลักษณ์มันร่างสูงโปร่งสมส่วนชุดขาวสะอาดเรียบร้อยตัดเย็บอย่างรัดรูปมีหนำซ้ำองคาพยพบนใบหน้าก็คมสันสง่างามยิ่ง มันสง่างามน่าดูกว่าบุรุษส่วนใหญ่แต่ไม่ว่าผู้ใดพบเห็นมันต้องแตกตื่นจนเหงื่อยะเยียบโทรมกาย คนผู้นี้ดูไปกับคล้ายโปร่งใส ส่วนสัตว์ที่ปรากฏอยู่นอกร่มผ้าล้วนโปร่งใส เส้นโลหิตทุกเส้นเส้นเอ็นทุกเส้นกระทั่งกระดูกทุกท่อนล้วนเห็นถนัดชัดตา ผิวกายตลอดทั้งร่างของคนผู้นี้คล้ายประกอบด้วยแก้วผลึกชั้นหนึ่งก็มิปาน เอี้ยงกวงแทบส่งเสียงร้องออกมา ให้ดรุณีน้อยที่น่ารักรีบหนีหลบหนียิ่งเร็วยิ่งดี นางมิอาจไม่ห่วงใยกังวลแทนดรุณีน้อยนางนี้ คนแก้วผลึกนี้มาเพราะดรุณีน้อยหรือไม่ มันจะจัดการนางอย่างไรต่อให้คนแก้วผลึกไม่แตะต้องนางรอจนนางเห็นบุคคลเช่นนี้ยืนอยู่ด้านหลังผู้หนึ่งก็ต้องแตกตื่นจนขวัญฝ่อตาย ตอนนี้ดรุณีน้อยพบเห็นคนแก้วผลึกแล้วแม้แต่นางมิเพียงไม่มีท่าทีหวาดกลัวแม้แต่น้อยกลับกระโดดปราดขึ้นอย่างลิงโลดโอบคอมันไว้หอมแก้มที่โปร่งใสคราหนึ่ง คนแก้วผลึกกับหัวร่อมีหนำซ้ำยังพูดได้ ซุ้มเสียงกลับเต็มไปด้วยความอ่อนโยนนุ่มนวล แต่คำพูดที่มันกล่าวออกมาบันดาลให้ผู้คนบังเกิดความตื่นตระหนกอีกครา มันลูบคลำผมเผ้านุ่มสลวยของดรุณีน้อยเบาๆถามเสียงนุ่มนวลว่า พวกมันตายหมดสิ้นแล้วกระมังตายอย่างหมดจดแล้วกระมัง ดรุณีน้อยตอบว่า ย่อมตายหมดสิ้นแล้วท่านต้องการให้เซียวเล่าโฮ่กัดพวกมันอีกคำหนึ่งหรือไม่ นางหยีตาลงกล่าวอย่างยิ้มแย้ม ท่านไม่อนุญาตพวกมันเห็นอาทิตย์ของวันนี้พวกมันไหนเลยมีชีวิตจนเห็นอาทิตย์ไขแสงได้ เอี้ยงกวงอดกุมมือปึงอุ้ยอีกครามิได้ มือของทั้งสองยังเย็นเฉียบกว่าเมื่อครู่อีก ที่แท้คนแก้วผลึกนี้เป็นวิญญาณภูตพราย เมื่อครู่สุนัขน้อยตัวนั้นกัดเท้าของคนตายทั้งหมดเพื่อพิสูจน์ว่าพวกมันตายจริงหรือไม่มีแต่คนตายจึงไม่รู้สึกเจ็บปวดพวกมันหากยังไม่ตายต้องมีปฏิกิริยาแน่นอน วิญญาณภูตพรายต้องรอจนทุกผู้คนตายหมดสิ้นค่อยปรากฏกายขึ้น แต่เอี้ยงกวงยังไม่ตายปึงอุ้ยและปังฉักปานาก็ยังไม่ตาย ในที่สุดปึงอุ้ยและพวกมีชีวิตอยู่เห็นโฉมหน้าแท้จริงของวิญญาณภูตพรายแล้ว แต่ปึงอุ้ยและพวกจะมีชีวิตอีกนานเท่าใด วิญญาณภูตพรายอาจพบเห็นร่องรอยปึงอุ้ยและพวกแพร่พิษไร้สีไร้กลิ่นไร้เงาไร้ร่องรอยของมันออกกระจายอยู่ในสายลมกระจายในอากาศรอจนปึงอุ้ยและพวกพบว่าตนเองถูกพิษก็คุกเข่าลงแล้ว คุกเข่าลงรับความตาย คนผู้หนึ่งต่อให้ต้องตายก็ไม่อาจคุกเข่าตายใหญ่ไม่พานออกไปเสี่ยงชีวิตกับมันสักครา เอี้ยงกวงแทบคิดถาโถมออกไปแต่ยามนั้นปึงอุ้ยทั้งหลายพลันพบเห็นเรื่องน่าสะพรึงกลัวอีกประการหนึ่ง ในคนตายที่คุกเข่าอยู่บนพื้นทั้งสามสิบเจ็ดคนกลับปรากฏคนผู้หนึ่งฟื้นคืนชีวิตขึ้นมา คนตายที่ฟื้นคืนชีพกลับเป็นคนอ้วนที่ขี่ลา ร่างอ้วนฉุสูงใหญ่ของมันพลันดีดปราดขึ้นดุจปลาหลีหือพุ่งขึ้นจากน้ำพาเอาประกายสีเงินลำหนึ่งแผ่กระจายออกประกายสีเงินแลบแปลบตกลงบนร่างคนแก้วผลึกกลับเป็นแหปากหนึ่ง มันพลิกตัวกลางอากาศและลิ้วลงบนต้นไม้เหี่ยวโกรนต้นหนึ่งกระตุกแหเงินลอยขึ้น คนแก้วผลึกก็กลับกลายเป็นปลาในร่างแหในบัดดล